สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 และคุณกำลังอยู่คลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 นะครับ วันนี้พามาดูหนังเรื่อง เอวา มาแล้วฆ่า สำหรับเรทผู้ชมนะครับ ตั้งแต่นสิบห้าบวกขึ้นไปนะครับ หมวดหมู่แอคชั่น อาชญากรรม แล้วก็ชีวิต ความยาว เก้าสิบเจ็ด นาที วันที่เข้าฉายเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ เอวา มาแล้วฆ่านะครับ มีผู้กำกับก็คือเท็ดเทเลอร์ นักแสดงก็คือเจสสิก้าเชสเทน โคลินฟาเรล แล้วก็จอห์นมาร์โควิช สำหรับเรื่องย่อนะครับ เอวา เจสสิก้าเชสเทน คือมือสังหารอันดับต้นๆของวงการ แต่หลังจากที่เธอทำภารกิจระดับชาติผิดพลาด เธอจึงกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทางการ รวมถึงโลกใต้ดินที่ฝึกฝนเธอขึ้นมา เอวาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด รวมถึงตามล้างแค้นมือสังหารหนุ่ม โคลินฟอร์เรล ที่อาจจะเป็นตัวการของเรื่องราวทั้งหมด นี่มาดู ไอ เอ็ม ดี บี กันบ้างนะครับ เอวา สองศูนย์สองศูนย์ อ๋อ กำหนดฉาย ยี่สิบห้า กันยา สองพันยี่สิบ อันนี้เราดูก่อนเขาอีกเหรอเนี่ย <laughs> สำหรับความรู้สึกของผมหลังจากดูหนังเรื่องเรื่องนี้นะครับ เอวา มาแล้วฆ่า จริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้ลักษณะคำว่าฆ่าของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาเล่นเป็นคำพ้องเสียงกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูหนังเรื่องนี้คงจะคุ้นกับนางเอกของเรื่องนะครับ เพราะว่าเธอชอบแสดงหนังแนวๆนี้มาหลายเรื่องเลยแหละ X-Men เธอก็เล่นนะ <laughs> เล่นเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับลุคนี้ในเรื่องนี้ผมจะบอกว่าผมชอบเธอมาก เธอสวยนะครับ เธอสวย เธอเก่ง แล้วก็มีความสามารถสูงเลยแหละนะครับ แต่ว่าความสามารถของเธอเนี่ย มันก็มาแบบกับบุคลิกบางอย่างที่ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเป้าสายตา กลายเป็นเหมือนกับมีคนต้องการเก็บเธอ ส่วนเป้านั้นจะเป็นอะไรต้องไปดูในโรงหนังกันนะจ๊ะ จะบอกว่าหลังจากดูจบนะครับ ผมอยากจะให้น้องเอวา คุณเอวาเนี่ย แกไปเจอกับจอห์นวิกมากเลยอะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสเกลพลังน่าจะสูสีกันนะ <laughs> หรือเพื่อนๆดูแล้วคิดว่ายังไงกันบ้างครับ รู้สึกเหมือนผมไหม หรือว่ายังไงดี จับทั้งคู่แต่งงานกันเลยดีไหม ลูกออกมาจะได้เป็นสุดยอดนักฆ่าอะไรประมาณนี้ <laughs> สำหรับใครที่ชอบแนวบูนะครับ แนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้นะ สำหรับพล็อตเรื่องเนี่ย ผมจะบอกว่ามันมีความดราม่ามา มา มา มาเยอะพอสมควรนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะจนลบแอคชั่นอะไรไปนะครับ แอคชั่นเนี่ยยังเต็มอิ่มได้เลย แล้วก็ทีมงานเนี้ยเขาทำได้ดีเลยแหละ ก็เนี่ยขนาดตัวร้ายยังเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แต่บางความรู้สึกผมก็จะรู้สึกว่าเอ ตัวร้ายมันก็ น่ากลัวน้อยไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆกับบุกลุกเขาก็ดูแล้วน่าจะเป็นบอสนะ เออ น่าจะนะ เอาเถอะ แต่ก็ไปดูฝ่ายดูฝ่ายหญิงบูก็ได้ครับ บูด้วยสวยด้วยนะครับ มันหายากนะ ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนคนนี้ก็จะเป็นเหมือนอาจารย์นะครับของนางเอกนะครับ นี่เป็นตัวร้าย แล้วก็ตัวนี้ คอมมอนนี่เขาน่าจะดังหรือเปล่า ใครรู้จักคอมมอนช่วยบอกผมทีนะครับ ก็หนังเรื่องนี้เหมือนเหมือนว่าเราจะฉายก่อนอเมริกานะ ใครมีโอกาสลองไปดูนะครับ แต่ผมไปดูมันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่เมเจอร์รัชโยธินมาแล้ว ผมว่ามันสนุกดี ชอบชอบชอบเลยแหละ ใครเนี่ยชอบแอคชั่นนะครับ แล้วก็มีดราม่าเล็กๆ ให้ร้องไห้น้ำตาไหลพอได้เนี่ย เรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัว เรื่องของสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับ ใครมีหนังแนะนำหรือว่าอยากจะพูดคุยไปที่เฟซ song3672 นะครับ เอส โอ เอ็น ที สามหกเจ็ดสอง หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ